มาดูอีกเปรตหนึ่ง ตัวสูงใหญ่ผอมดำพุงป่อง อาเจียนเป็นอาจมแล้วก็มีหนอนออกมา รูปร่างอย่างนี้แหละเทียบกับมนุษย์ ความสูงของมนุษย์ นี่มนุษย์ เทียบความสูงกัน ใหญ่กว่ามนุษย์มากแต่นี่อยู่ในระดับรุ่นไลเวทอะไรพวกนี้ พออาเจียนออกมาแล้วยังไม่พอ เรามองไปนี่ตาลายด้วยกรรม เห็นเป็นอาหารจากเหลา เสียดาย กรอบแล้วกินก็ไปใหม่ คล้ายๆเอาออกมาเท่าไหร่กินก็ไปใหม่ แล้วก็ออกมาใหม่ อีกยาวนาน เป็นแสนเป็นล้านปีเนี่ยกี่ครั้งก็ไปก็ไม่รู้ กรรมอะไร ข้อสองก็ผิด ข้อสี่ก็ผิด ข้อห้าก็ผิดมันปิดกันไม่อยู่ในยมโลกเพราะไปยมโลกก่อน ดีว่าบุญบวชกับบุญที่สร้างพระไว้องค์หนึ่งพยุงไว้ไม่ไปมหานรกไม่งั้นไปแล้ว มหานรกแต่กรรมก็คือกรรมนะเพราะใจตอนตายกินเหล้าเมาตาย แบบศพไม่มีญาติเลย